ค่ะอยากทราบว่าการที่เรารักเพศเดียวกันจะทำให้มีอารมณ์รุนแรงขึ้นจริงหรือเปล่าคะ
ความรักเนี่ยไม่ผิดครับนะเราจะรักใครขอให้รักจริงๆเท่านั้นเองรักแท้ๆอย่ารักแบบหลงอย่ารักแบบมัวเมางั้นถ้าเกิดเรารักจริงๆมันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับอารมณ์ก็ไม่รุนแรงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้เราจึงนั่งรู้ว่าถึงชายรักหญิงหญิงรักชายก็เกิดอารมณ์รุนแรงได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดความหึงหวงเกิดความไม่เข้าใจเกิดความอิจฉาริษยาอะไรทั้งหลายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคงไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องเป็นหญิงรักหญิงหรือชายรักชายเพียงแต่เวลาผู้หญิงรักผู้หญิงผู้ชายรักผู้ชายเนี่ยมันจะไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ในสังคมจริงไหมครับเขาจะเครียดไหมครับ เครียดใช่ไหมครับเวลาเครียดปฏิกิริยามันก็ออกมาเหมือนกับมีอารมณ์รุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่เฉพาะคนรักเพศเดียวกันถึงรักเพศตรงข้ามถ้าเกิดปัญหามันก็เกิดปัญหาแต่ถ้าถามว่ารักแล้วดีไหมดีครับถ้ายังหารักใครไม่ได้นะรักตัวเองก่อนดีไหมจ๊ะนะรักตัวเราเองก่อนเรียนหนังสือให้ดีๆเราจะได้ตอบแทนความรักคุณพ่อคุณแม่คุณครูไหมครับแบบนี้ปลอดภัยอารมณ์ไม่รุนแรงบอกรักเรียนหนังสือยังรุนแรงดีไหมก็ลองรักเรียนดูนะครับ